สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ เดี๋ยวซินขออนุญาตแชร์สักครู่นะคะ วันนี้นะเรามาพูดคุยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเก็บออมเงินเนาะง่ายๆนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังจะวางแผนเกษียณอยู่นะคะ ทีนี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงวิธีการเก็บเงินนะไว้ใช้ยามเกษียณเนาะหลายๆคนนะคะ มีความอยากเนาะที่จะเก็บออมเงินเนี่ยเพื่อไปใช้หลังเกษียณเนาะ คุณเป็นอีกหนึ่งคนหรือเปล่านะคะ ที่ตอนนี้กำลังมองหา นะคะ วิธีการนะคะเก็บเงินนะคะ เพื่อไปใช้ในยามเกษียณอยู่ นะคะ หลายคนเนาะคงคิดว่า ในใจแล้วว่า หลังเกษียณเนี่ยค่ะ เราอยากมีเงินใช้เดือนละกี่บาทเนาะมีในใจไหมมีในใจไหม เริ่มมีได้แล้วนะ เพราะว่า มันใกล้ความจริงขึ้นมาแล้วนะคะ มันใกล้ความจริงขึ้นมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ สิงก็ทำเนื้อหา ดีๆนะคะ เกี่ยวกับการเก็บเงินเพื่อใช้ในยามเกษียณเนี่ย นะคะ มาให้เพื่อนๆได้วางแผนกันเนาะได้ลองคำนวณกันว่าเอ๊ะหลังเกษียณเนี่ยเราอยากจะเก็บเงินนะคะ หรืออยากจะมีเงิน ไว้ใช้เนี่ยค่ะ ในตอนที่เราเกษียณนะคะ เท่าไหร่ นะคะ เท่าไหร่นะคะ ซึ่งวันนี้ซีนก็ได้รับโจทย์นะคะมาจากทางบ้านเนาะนะได้รับโจทย์มาจากทางบ้านว่าอยากมีเงินออมค่ะ หลังเกษียณนะคะ อยากมีเงินเข้าบัญชีเนี่ยทุกๆเดือนนะคะ อยู่ที่เดือนละ 20,000 บาทนะคะ อันนี้นะคะทางบ้านถาม มาให้โจทย์มาเนาะ 20,000 บาทตัวนี้ค่ะ เป็นเฉพาะค่ากินค่าอยู่ นะคะ อันนี้ยังไม่รวมค่ารักษาพยาบาลนะคะ หรือเงินที่เอาไว้จับจ่ายเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ เพราะว่าอย่างที่ทราบกันเลยว่า ยิ่งเราอายุมากขึ้นนะคะโรคภัยไข้เจ็บเนาะทุกคนก็ตามมา เพราะฉะนั้น ตอนที่เราอายุมากแล้วอะค่ะ ทุกคนต้องมีประกันสุขภาพติดตัวไว้นะ แต่วันนี้ที่ซีนจะมาพูดถึงอะซีนจะมาพูดถึง เงินที่เอาไว้ จับจ่ายใช้สอยนะคะ ซึ่งเงินตัวนี้นะคะก็ เป็นเงินที่เรา จะนำไปใช้นะคะซื้ออาหารซื้อของกินเพื่อเลี้ยงชีวิตนะคะ โอเค แต่นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก่อนที่เรานะคะจะ เก็บเงินเนี่ยนะคะเราต้องรู้ก่อนว่า เราหลังเกษียณ60เนี่ยเรามีเป้าหมายว่าต้องใช้เงิน อยู่ที่เท่าไหร่นะคะอย่างโจทย์ที่ซีนบอกวันนี้ก็คืออยากมีเงินใช้ 20,000 บาท นะคะหลังเกษียณค่ะคุณซีนนะคะตอนนี้นะคะก็ต้องมาคำนวณอายุของตัวเองเนาะว่าเท่าไหร่สมมุติว่าคำถามที่ส่งมาจากทางบ้านเนี่ย ของคุณกอนะคะคุณกอตอนนี้นะคุณกอมีอายุอยู่ที่30นะคะคุณกอมีอายุอยู่ที่30นะคะคุณกอนะคะอยากเกษียณตัวเองนะคะที่อายุ60นะคะที่อายุ60นะคะเท่ากับว่าตอนนี้ค่ะคุณกออายุ30อยากจะเกษียณหรือเลิกทำงานตอนอายุ60เนี่ยแสดงว่าณปัจจุบันนะคะคุณกอนะคะมีเวลาในการเก็บเงินนะคะอีก30ปี พอเห็นภาพไหมพอเห็นภาพไหมคะเนาะคุณกอมีระยะเวลาในการเก็บเงินค่ะถึง30ปีเลยนะคะและสิ่งก็ถามคุณกออีกว่าคุณกอคะคุณกอจะเกษียณที่อายุ60เนาะแล้วคุณกออยากมีเงินใช้หลังจาก60เนี่ยไปถึงอายุเท่าไหร่ นะคะคุณกอก็บอกว่า อยากประมาณ80อะค่ะคุณซีน80 85ตรงนี้ค่ะเพราะอายุเฉลี่ยของคนในครอบครัวของคุณกอเนี่ยประมาณนี้นะคะประมาณนี้เราใช้เป็นค่าเฉลี่ยอายุคนที่เสียชีวิตในครอบครัวนะคะว่าเขามีอายุเท่าไหร่นะคะอย่างคุณกอก็บอกประมาณ80นะคะเท่ากับว่าโจทย์นี้นะคุณกอจะเกษียณอายุ60นะคะแต่อยากมีเงินใช้ไปถึงอายุ80เท่ากับว่าตั้งแต่60อะค่ะถึงอายุ80เนี่ยคุณกอต้องใช้เงินจำนวน20ปีนะคะต้องใช้เงินจำนวน20ปีนะคะโดยมีเงินเข้าทุกๆเดือนเดือนละ 20,000 เท่ากับว่า20ปีหลังเนี่ยคุณกอนะคะต้องมีเงินในบัญชีนะอยู่ที่ 4.8 ล้านนะเห็นไหมเห็นไหม แต่ข้อดีของคุณกอคืออะไรคุณกอมีระยะเวลาเก็บเงินมากกว่า ระยะเวลาที่ใช้นะคะคุณกอมีระยะเวลาเก็บเงิน30ปีเพื่อใช้อีก20ปีหลังจาก60ทีเนี้ยเรารู้เป้าหมายแล้วนะคะเรารู้เป้าหมายแล้วว่าตอนนี้คุณกอต้องเก็บเงินนะคะอยู่ที่30ปี นะคะโดยที่หลังจาก60เนี่ยคุณกอต้องมีเงินใช้นะคะ คุณกอต้องมีเงินใช้นะคะอยู่ที่ 4.8 ล้านในกระเป๋าเลยในกระเป๋าเลยคือเงินตรงเนี้ย ห้ามนะคะห้ามถูกนำออกไปใช้ก่อนอายุ60นะคะเท่ากับว่าตอนนี้ค่ะคุณกอได้มีการวางแผนปิดกั้นความเสี่ยงไว้แล้ว นะคะ วางแผนปิดกั้นความเสี่ยงคืออะไรนะคะ วางแผนปิดกั้นความเสี่ยงก็คือ คุณกอได้มีการวางแผนประกันชีวิต ประกันสุขภาพ ประกันวินาศภัยไว้แล้วนะ แสดงว่าไม่ว่าระหว่างทางจาก 30 ถึง 60 เนี่ย คุณกอจะป่วยนะคะ หรือ จะเกิดเหตุการณ์ใดๆที่เป็นความเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับทรัพย์สินรถชน นะคะ บ้านนะคะ ถูกไฟไหม้ ถูกโจรขึ้น หรือสุขภาพไม่ดีหรือป่วยระหว่างทางเนี่ย นะคะ ซึ่งความเสี่ยงเหล่านี้ค่ะ จะไม่กระทบเงินเก็บของคุณกอที่จะเก็บไว้ใช้หลังเกษียณ นะคะ ตอนอายุ 60 นะคะ เท่ากับว่าเนี่ยคุณกอได้มีการปิดกั้นความเสี่ยงไว้และอุดรอยรั่ว ไว้และเพื่อให้เงินที่จะเก็บไปตอนเกษียณเนี่ยค่ะ มันราบรื่นไปถึงเป้าหมาย นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ ถ้าทุกคนเก็บเงินแบบไม่มีเป้าหมาย เราก็จะไม่ถึงจุดหมาย นะคะ แต่อย่างคุณกออย่างทางบ้านที่ส่งเคสมาเนี่ย คือเขาบอกว่าเขามีการปิดกั้นความเสี่ยงเรียบร้อยแล้วค่ะคุณซีนประกันชีวิตประกันสุขภาพประกันวินาศภัยรถยนต์ประกันบ้านเนี่ยเขามีการปิดกั้นความเสี่ยงไปแล้ว ไม่ว่าจะเกิดความเสี่ยงพวกนี้อะไรขึ้นมาก็ตาม การเก็บเงินของเขาเพื่อไปใช้หลังเกษียณอยู่เนี่ยก็ไม่สะดุด นะคะ หลายคนนะคะที่อยากเก็บเงินแต่ไม่ปิดกั้นความเสี่ยงหรืออุดรอยรั่วความเสี่ยงต่างๆ เมื่อระหว่างทางอะค่ะจาก 30 ถึงอายุ 60อะค่ะ คุณคิดว่าคุณจะป่วยไหมคะ นะ ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่ป่วยอะคุณไม่ต้องซื้อประกันไว้ ไม่ต้องซื้อประกันสุขภาพไว้ แต่ถ้าคุณไม่รู้เลยว่าคุณจะป่วยไม่ป่วย นะคะ สิ่งแนะนำให้ปิดกั้นความเสี่ยงก่อน นะ โดยการซื้อประกันสุขภาพ ประกันวินาศภัยเพื่อป้องกันเงินเก็บที่จะถูกรั่วไหลไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลเนาะ เพราะฉะนั้นต้องชื่นชมคุณกอเลยว่าคุณกอมีการวางแผนที่ดีมากเนาะ แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงการวางแผนเกษียณนะคะ โจทย์ของคุณกอคือตอนนี้อายุ 30 นะคะ ต้องการเกษียณอยู่ที่อายุ 60 นะคะ และต้องการใช้เงินหลังเกษียณเนี่ยเดือนละ 20,000 บาทหลังจากอายุ 60 ไปจนถึงอายุ 80 ค่ะ ทีนี้เราจะมาดูว่าตอนนี้ คุณกอจะทำอย่างไรบ้างที่จะเก็บเงิน ไว้ตอนอายุ 60 เนี่ยมีเงิน 4.8 ล้าน เดี๋ยวเรามาดูกัน อย่างหน้าจอที่ซีนขึ้นนะคะซีนก็ได้โจทย์ของคุณกอมาแล้วนะคะว่าเราต้องการเก็บเงินนะคะไว้ใช้นะคะเดือนละ 20,000 บาทนะคะ 20,000 บาท 20 ปีนะคะ เท่ากับ 240 เดือน นะคะ นะคะ เท่ากับว่าคุณกอเนี่ยจะมีเงินอยู่4ล้าน8อันนี้ยังไม่รวมเงินเฟ้อนะ ยังไม่รวมเงินเฟ้อนะ หลายคนสงสัยเงินเฟ้อคืออะไรซีนยกตัวอย่างเงินเฟ้อก่อนเนาะ เงินเฟ้อก็คือมูลค่าเงินที่ลดลงเรื่อยๆนะคะ เงินเฟ้อคือมูลค่าเงินที่ลดลงเรื่อยๆ ยกตัวอย่างเช่น วันนี้คุณมีเงิน500บาทนะคะ คุณซื้อก๋วยเตี๋ยวชามละ50บาทได้10ชามนะ คุณมีเงิน500บาทซื้อก๋วยเตี๋ยวชามละ10บาทนะคะ ชามละ50บาทนะคะ ได้10ชามนะคะ แต่เมื่อเวลาผ่านไป2ปี3ปีอะค่ะ มูลค่าเงินลดลง เงิน500บาทของคุณนะคะ สามารถซื้อก๋วยเตี๋ยวชามละ100บาทได้แค่5ชามเท่านั้น อันนี้ค่ะคือความหมายของเงินเฟ้อหรือมูลค่าเงินที่ลดลงนะคะ โอเค เรามาต่อนะคะว่าคุณกอเนี่ยอายุ30 แต่เป้าหมายของการเก็บเงินเนี่ยคือเก็บเงินไปใช้ในยามเกษียณ เพราะฉะนั้นระยะเวลาค่อนข้างยาวนะคะ ซีนจะแนะนำเป็นการเก็บเงินในกองทุนรวมนะคะ ซีนจะแนะนำการเก็บเงินในกองทุนรวมเพราะอะไรนะคะ การเก็บเงินในกองทุนรวมค่ะ เป็นการเก็บเงินโดยเป็นแผนระยะยาว ซึ่งในการกองทุนรวมอะค่ะ เราจะเป็นการออมเงินแบบ DCA คือออมเงินแบบถัวเฉลี่ยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องกังวลว่า กองทุนนี้จะขึ้นหรือจะลง เพราะว่ามันเป็นการซื้อแบบเฉลี่ยเฉลี่ยอยู่แล้วนะคะ มันเป็นการซื้อแบบเฉลี่ยอยู่แล้วนะคะ และการออมเงินในระยะยาวเนี่ย มันมีอัตราผลตอบแทนที่สูงอยู่แล้วนะคะ วันนี้นะคะ โจทย์ของคุณกอเนี่ยซีนจะแนะนำกองทุนรวมที่ประวัติย้อนหลังนะ มีความเติบโตไม่ต่ำกว่า 5% นะคะ 5% อัตราผลตอบแทนนะคะ เท่ากับว่าวันนี้นะ ดูในสไลด์ได้เลยนะคะ ว่าคุณกออายุ 30 นะคะ คุณกอจะมีเงินใช้ 20,000 หลังเกษียณนะคะ คือต้องมีเงินตอน 60 อยู่ที่4ล้าน8เพื่อใช้หลังเกษียณเดือนละ 20,000 เนี่ย คุณกอจะเก็บเงินแค่ 5,767 บาทนะคะ ตอนอายุ 30 นะคะ คุณกอจะเก็บเงินอยู่ที่ 5,767 บาทนะคะ แล้วถ้าคุณกอบอกว่าคุณซีคะตอนนี้อายุ 30 อะกอยังไม่พร้อมเลยค่ะ ขอไปเก็บที่อายุ 40 ได้ไหมได้ค่ะ คุณกอก็มาดูนะคะว่าที่อายุ 40 เนี่ย ถ้าจะอยากมีเงิน4ล้าน8ตอน 60 เนี่ย คุณกอต้องเก็บเงินเท่าไหร่นะคะ คุณกอต้องเก็บเงินถึง 11,677 บาท เห็นไหมคะ มูลค่าเงินน่ะมันต่างกันนะอายุต่างกันนะคะต่อมาถ้า40แล้วคุณกอก็ยังไม่พร้อมนะคะคุณกอก็ยังไม่พร้อมอ่ะมาดูที่50ค่ะถ้าเราเริ่มเก็บเงินนะคะตอนอายุ50เพื่อให้มีเงิน4.8 ล้านตอนอายุ60เนี่ยคุณกอต้องนะคะเก็บเงินถึง 30,911 บาท เห็นไหมคะ มันสะท้อนได้ถึงว่าทุกๆช่วงแต่ละช่วงอายุเนี่ยค่ะการเก็บเงินไม่เท่ากัน สิ่งที่ซีนเห็นอย่างหนึ่งไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นเหมือนซีนไหมว่ายิ่งเก็บเงินตอนอายุน้อยหรือยิ่งเก็บเงินเร็วเนี่ยคุณจะเก็บใช้เงินนะคะน้อยมากๆในการเก็บ นะคะเพราะว่าตั้งแต่ถ้าเราเริ่มเก็บเงินตั้งแต่อายุ30เนี่ยเราเก็บเงินแค่ 5,000 กว่าบาทเอง นะคะ เก็บเงิน 5,000 กว่าบาทเองนะคะแต่ถ้าเราเก็บเงินตอนอายุ40เนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามันขึ้นเป็นเดือนละ10,000กว่าบาทเลยเพราะฉะนั้นเห็นไหมคะระยะทางอะค่ะเซียนถึงบอกนะคะว่าตอนนี้เราควรเริ่มเก็บเงินกันได้แล้วเนาะพอยิ่งเก็บเงินเร็วอะเงินที่คุณใช้เก็บอะมันใช้เพียงเงินเล็กน้อยเพื่อเก็บนะคะแต่มันสามารถสร้างมูลค่าก้อนโตได้ นะคะแล้วก็หลายๆคนเนาะ นิยมเก็บเงินในธนาคาร เก็บเงินในธนาคารค่ะ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามีคนหลายคนเชื่อว่าการเก็บเงินในธนาคารนะคะคือ เงินต้นไม่หายนะคะแล้วก็ได้ดอกเบี้ยด้วยอันนี้ก็จริงแค่เพียงครึ่งเดียว เงินต้นไม่หายนะคะแล้วก็ได้ดอกเบี้ยด้วย ส่วนเงินต้นไม่หายเนี่ยแต่อย่างที่ซีนบอกอะค่ะดอกเบี้ยที่ธนาคารให้เราอะค่ะมันไม่ชนะเงินเฟ้อ นะคะอย่างที่ซีนบอกเงินเฟ้อคือมูลค่าเงินนะคะคือ เงินเท่าเดิมแต่คุณซื้อของได้น้อยลงนะคะเพราะฉะนั้นการฝากเงินในธนาคารน่ะไม่ตอบโจทย์ถ้าใครอยากจะวางแผนในระยะยาว การเก็บเงินในธนาคารนะคะควรเก็บแค่เพียงเงินสำรองฉุกเฉินไว้ใช้ประมาณ12เดือนเท่านั้นนะคะเงินส่วนอื่นคุณควรจะจัดสรรไปตามเป้าหมายทางการเงินของคุณ นะคะถ้าหากวันนี้คุณอยากอีก3ปีคุณอยากมีเงินไปดาวน์รถ นะคะคุณอาจจะเลือกสินค้าการเงินที่3ปีนะคะสามารถนำเงินออกมาได้อย่างเช่นสลากออมสินหรือสลากธอส.นะคะ3ปีเอาเงินออกมาใช้ได้ นะคะหรือ ถ้าอย่างวันนี้ที่ซีนวางแผนให้คุณกอจะใช้เงินตอน60อ่ะแสดงว่าคุณกอมีระยะเวลาในการเก็บเงินเนี่ยอยู่ที่30ปีเพราะฉะนั้นซีนจะเลือกวางแผนในกองทุนรวมให้คุณกอ นะคะเพราะว่าระหว่างทางเนี่ยเรามีเวลาในการเก็บเงินแล้วผลตอบแทนมันก็ให้มากกว่า นะคะ ผลตอบแทนมันก็ให้มากกว่า เพราะฉะนั้นซินบอกหลายๆครั้งแล้วว่าการเก็บเงินวิธีไหนก็ได้ แต่คุณต้องตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน นะคะ ถ้าคุณไม่ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน การเก็บเงินของคุณก็อาจจะมีอะไรมาขัดจังหวะ หรือพอมารู้ตัวอีกที เอ้ย ทำไมเราไม่เอาเก็บไว้ตรงนู้น เก็บไว้ตรงนี้ เพราะว่ามันได้ผลตอบแทนเยอะกว่านะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครจะเริ่มเก็บเงินนะคะ ซีนอยากให้ตั้งเป้าหมายก่อนว่าเก็บเพื่ออะไร และหลังจากนั้นนะคะ เราลองมาปรึกษากันว่าถ้าเรามีเป้าหมายแบบนี้ ซีนจะแนะนำให้เก็บเงินในสินค้าการเงินอะไรบ้าง วันนี้พอเห็นภาพนะ ซีนก็เอาเคสจากทางบ้านเนี่ยมาทำให้ดูนะคะ ส่วนใครที่กำลังฟังไลฟ์สดอยู่นะคะ อยากให้ซีนลองช่วยวางแผนการเงินนะคะ สามารถนะคะบอกโจทย์มาใน inbox ได้นะคะ ซีนจะช่วยวางแผน ซึ่งตรงเนี้ยฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น สามารถ inbox เข้ามาคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะซีนหวังว่าเคสของทางบ้านนะคะ จะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับเพื่อนๆนะคะ จะเป็นประโยชน์มากๆสำหรับเพื่อนๆเลยนะคะ วันนี้ซีนก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ